สวัสดีค่ะ เราจะมาสยบอารมณ์ลบกันจะคุยในเรื่องของความโกรธ ครอบครัวพังเพราะความโกรธโมโห แค่อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ แค่อารมณ์ชั่ววูบ เวลาคนเราโกรธเนี่ยท้องจะป่วนปั่น ร่างกายของเราจะเปลี่ยนไป การหายใจจะเต้นแรงขึ้น โมโหมากขึ้น เลือดจะฉีด ใบหน้าก็จะเปลี่ยน คิ้วขมวดกระตุก หน้าง้ำปากคว่ำ ดูเป็นนางมารร้ายขึ้นมาเลยทีเดียว ทีนี้พอเวลาเราโกรธร่างกายก็จะไปหลั่งสารเคมีเข้าไปสู่สมองนะคะ เคมีแห่งความเครียดเข้าไปสู่สมอง ทำให้เราจิตคิดวิตกกังวล กลายเป็นคนคิดลบไปเลยทีเดียว วิธีที่เราจะแก้ปัญหานี้ง่ายๆนะคะ 3 เคล็ดลับที่ดิฉันเคยใช้มาแล้วทำได้ผลนะคะ ก็ทำมานานแล้วนะคะ ก็จะมาบอก ก็คือการใช้สูดลมหายใจของเรานั่นเอง รู้ลมหายใจการเข้าออกลึกๆ ผ่านทางหน้าอกสู่ช่องท้องนะคะ ถ้าใครหายใจได้ทางช่องท้องหรือหน้าอกก็ได้นะคะ ถ้าหน้าอกก็ยกขึ้น หายใจเข้ายกขึ้นนะคะ หายใจออกผ่อนคลาย แล้วก็ตามลมหายใจของเรา เพราะว่าจะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยจากที่ร้อนก็จะเย็นขึ้น เพราะว่าไปเพิ่มออกซิเจนที่ดีในร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2 ก็คือการที่คุณขออนุญาตนะคะ ก็คือการพูดกับคู่กรณีของคุณว่าเดี๋ยวฉันไปขอดื่มน้ำก่อนนะฉันหิวน้ำนะคะ ขอดื่มน้ำก่อน ไปดื่มน้ำให้ใจเย็นๆนะคะ จิบน้ำเย็นๆ หรือจะให้ดีคุณใช้น้ำเย็นน่ะ ล้างหน้าของคุณ ล้างตั้งแต่หน้าผากนะคะ ตบล้างหน้าผากลงมาแล้วก็ตบเบาๆนะคะ สัก 2-3 ครั้ง ให้น้ำเย็นๆเนี่ยอาบหน้าของคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจสดชื่นมากขึ้นนะคะ อย่าไป ปะทะสายตาต่อกันนะคะ ข้อที่3 อย่าไปปะทะสายตากันเบี่ยงเบนสายตาไปทางอื่นเสีย อย่าไปจ้องตาต่อตานะคะ เพราะมันเหมือนจะกัดกัน ตาต่อตานี่มันสู้กันกัดกันนะคะ พอเราเห็นแววตาคู่นั้นโมโห เราก็จะยิ่งนึกมโนภาพไป ถึงความเครียดของเขา ทำไมมันน่าเกลียดอย่างนั้น ดูแล้วมัน ผู้ชายคนนี้มันไม่โอเคเลยแบบนี้นะคะ คนคนนี้มันไม่โอเคสำหรับเราจะยิ่งไปกระตุ้นต่อมให้เราโมโหมากขึ้นนะคะ อย่าไปต่อล้อต่อเถียง อย่าไปสร้างเรื่องสร้างราวอีกนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเบี่ยงเบนไปแล้วก็เงียบไปเลย อย่าไปพูดต่อความยาวสาวความยืด อย่าไปหาเหตุผลมาทะเลาะกันอีก อย่าไปอ้างนั่นอ้างนี่ ให้เราเดินออกมาจากที่ตรงนั้น แล้วก็มองไปที่ต้นไม้เขียวๆ เพราะความเขียวเนี่ยมันจะทำให้เราสดชื่น ดูสบายตามากขึ้น แล้วเราจะผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเอง ง่ายๆเลย มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ดิฉันทำมาแล้ว แล้วก็ได้ผลจริงๆ ขอให้ทุกคนมาเปลี่ยนตัวเองวันละนิดละหน่อย เปลี่ยนเป็นคนคิดบวก มีความสุขทางใจมากขึ้นนะคะ ความโกรธโมโหนี่ไม่เข้าใครออกใคร แต่ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กด ฝากเป็นกำลังใจในเพจ อยู่ด้านล่างนะคะนกจะวางลิงก์ไปไว้ที่ด้านล่างในเพจของนกนะคะสร้างแรงบันดาลใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะพบกันวิดีโอหน้านะคะจาก Happy Love Happy Life สวัสดีค่ะ